วันนี้พามาเที่ยวพิซซ่าเตาฟืนกันครับ อยู่อำเภอศรีขอรภูมิไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ผมออกจากตัวเมือง สามสิบ กิโล เป็นโอกาสที่ดีครับ วันนี้อยากกินพิซซ่า บรรยากาศภายในต้องบอกว่าสวยนะครับ จัดร้านได้น่าเข้ามากเลย เขายังมีห้องรับรองพร้อมสนามวิ่งเล่นด้วยนะครับ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ บอกเลยว่าสุดจริง ๆ ที่นี่ แล้วผมก็ได้มีโอกาสพาแฟนมาเที่ยวนะครับ ต้องบอกว่าเขาก็ชอบมาก ๆ เลย ตอนกลางคืนก็มีดนตรีสดให้ฟังครับ บอกเลยว่าเป็นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจจริง ๆ
มากินอะไรนะ
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า
เอาแล้วไม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่างเดียวเหรอ
ก็ถ่ายรูปด้วยถ่ายวิดีโอด้วย ไป ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ขึ้นข้างบน
ใช่ มันจะร้อนไหม
ไป
ร้อน
เออน่ะ
<laughs> จะร้อนไหม ร้อนมาก มันต้องมาตอนเย็น ร้อน เปิดได้เหรอ เขาล็อกไว้ เขาล็อกไว้
ล็อกไว้ ก็น่าจะเป็นที่ให้นอนมั้ง มีชิงช้าด้วย
นี่เราขึ้นมาเอาบรรยากาศน่าจะมาทำอะไรกันตรงนี้นี่ลงไปเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมพาลงไวจัง
โอน
ระหว่างนี้ก็เห็นเตาฟืนครับผมก็เป็นเตาที่เขาเอาไว้อบพิซซ่าให้ลูกค้านะเผอิญมีความดื้อความซนนะก็อยากลองบ้าง
ไปเร็วมาก
รอรอ
อย่างเงี้ย
เอาไป
มันบอลง อ๋อ โอเค
ด้านในเลยค่ะลูกค้า ด้านนี้เลยค่ะ
ฉันค่ะไปชิงช้า
อย่างที่ผมบอกไปครับพื้นที่ด้านในของร้านเนี่ยมีที่วิ่งเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ เผอิญเรามาช่วงเที่ยงอะครับ อากาศมันก็จะประมาณนี้อะเนาะแดดค่อนข้างจ้านิดนึง แต่ดูจากสภาพแล้วเขาไม่น่าจะยอมแพ้อะไรง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปถามเขาดีกว่าว่าเขาร้อนหรือเปล่า
อากาศเป็นไงบ้าง
ร้อนมาก ร้อนมาก ว้าว
นี่กี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมงแล้วเราก็สู้มากด้วยนะ
เล่นชิงช้าตอน สิบเอ็ดโมงนี่คือสุดยอดมากเลยนะ แทบจะไม่เกรียมแล้วนะ
เป็นไงบ้างครับ
ร้อน อันนี้คือนั่งได้ไหม
นั่งได้
แต่กลัว อุ้ยไปแล้วพิซซ่าไปแล้ว
ไป
ขอบคุณค่ะ
รีวิวเลยครับ
พิซซ่านะฮาวายเอียน
อืม
หอม หอม ชีสเยอะมาก ชีสเยอะมาก นี้พิซซ่า หน้าฮาวายเอียน ว้าย ลองชิมหนึ่งคำ อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อย มันว่าบต่อ
เอาไหม
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
พิซซ่าที่ตัวเอง ไปยัดใส่เตาเอง
แค่ยัดไม่ได้ทำ
โอ้
อ่า
เริ่มกินเยอะก็ต้องหาที่นอนกันเป็นธรรมดาเนาะโอเคอิ่มแล้วนอนได้
ดื้อเนาะ
ไม่สวยหรอกท่านี้
น่าเกลียดด้วยไม่ใช่ไม่สวย
ก็เป็นวันพักผ่อนอีกหนึ่งวันครับผมกับสถานที่ดีๆที่ไม่ไกลจากตัวจังหวัด เดินทางมาแค่สามสิบกิโลก็มาเจอบรรยากาศดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันบ้างนะครับผม
ทำไมดูนานแล้วมันจะลดลงบ่
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวสถานที่ไหนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ